ในมุมที่มองไม่เห็น ภูมิทัศน์รายรอบสถานฝึกอาชีพคนตาบอดกำลังได้รับการปรับปรุงใหม่ ตามโครงการนักเรียนนายร้อยตำรวจจิตอาสา ที่สมัครใจไปตามจุดที่ต้องการความช่วยเหลือ เพื่อไปบำเพ็ญประโยชน์
ในสังคมเราเนี่ยยังมีพี่น้องประชาชนอีกมากมายหลายกลุ่ม คนยากจน คนด้อยโอกาส คนแก่ คนชรา คนตาบอดอะไรต่างๆ เหล่านี้ นั่นเราก็ต้องการที่จะให้นักเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัส จากประสบการณ์จริงในระหว่างที่เขาเป็นนักเรียน ว่าจริง ๆ แล้วในชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะต้องพบกับปัญหาหรือคนเหล่านี้อีกมากมายในสังคม เพราะฉะนั้นเขาต้องดูแลด้วย
หญ้ารกถูกถางเรียบไป เก้าอี้สนามถูกขัดถูจนสะอาดปลอดคราบตะไคร่ แปลงดอกไม้6แปลงยกขึ้นมาใหม่ ด้วยความตั้งใจดีและหยาดเหงื่อที่ไหลท่วมกาย และเพราะเป็นกิจกรรมที่เน้นให้ผู้ทำมาทำด้วยจิตอาสานี่เอง จึงเปิดใจให้เห็นลึกกว่าภาพที่ปรากฏ
อย่างคนพิการตาบอดเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าแบบเขาจะแบบนั่งนิ่งๆไม่มีปฏิกิริยาแต่พอมาเจอปุ๊บเราพูดคุยมีความสนุกสนานอะไรกับเขาเขามีเสียงหัวเราะมีการโต้ตอบกลับมาเนี่ยครับ
เพราะแม้จะอยู่ในมุมที่มองไม่เห็น เสมือนเดียวดายอยู่ในโลกแห่งความมืด แต่เพื่อนๆทั้งพี่และน้องของเราเหล่านี้ ไม่เคยละโอกาสที่จะใช้ชีวิตเท่าที่มีให้ดีที่สุด ถึงจะขาดสายตา แต่ก็กลับมีมือที่อ่อนโยน และใจที่อ่อนไหว สร้างสรรค์งานประดิษฐ์งดงามออกมาให้โลกเห็นได้ สื่อให้เห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่อยู่ภายใน ไม่ว่าใครรวมถึงตัวเราทุกคนต่างก็มีศักยภาพที่จะสร้างสิ่งดีมีคุณค่าให้เกิดขึ้น
ถ้าเรานึกถึงอยู่เสมอว่าเราเป็นคนรับใช้ เราเป็นผู้ดูแล เราเป็นผู้ปกป้อง การทำงานก็จะเปลี่ยนไป ถ้าเราคิดถูกเราก็จะทำถูก
เป็นจิตใจที่เขาเรียกบริการสังคมครับทำให้บุคคลรอบข้างเราเนี่ยมีความสุขเราช่วยอะไรเขาได้เราก็จะช่วยครับคือเหนื่อยมันเหนื่อยเหนื่อยครับแต่ว่าความภูมิใจที่เราได้ทำให้เขาเนี่ยมันมีมากกว่าความเหนื่อยครับ
ก็คือก็อยากจะว่าขอบคุณเขาที่ว่าเขายังไม่ได้ทอดทิ้งพวกเรา ยังคือเห็นคุณค่าของพวกเราอ่ะ ก็คือไม่รู้มันตื้นตัน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
เป็นการให้และรับ แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน เหมือนเส้นเสียงสองสาย สอดประสานถักทอขึ้นเป็นผ้าผืนเดียว โอบอุ้มความฝันไว้ ด้วยความงามของการมีชีวิต
ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี